สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นอกจากทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้ก็มาแบ่งปันแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะจ้ะเนาะสำหรับงวดวันที่สี่เดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับแนวทางก็ เขาหลุดปะปนกันไปเนาะจ้ะเนาะก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลของวันที่หนึ่งเดือนสี่กันก่อนเนาะจ้ะหวยลาวพัฒนาเนาะ วันที่หนึ่งเดือนสี่หวยลาวพัฒนาผลที่ออกเนาะจ้ะ ศูนย์สองหกห้าหกหนึ่ง ศูนย์สองหกห้าหกหนึ่งเนาะอันนี้ชุดหกตัวนะจ๊ะชุดสี่ตัวหกห้าหกหนึ่งเนาะสามตัวห้าหกหนึ่งมาเบิ่งแนวทางที่แอดมินให้นะจ๊ะแอดมินให้ เด่นศูนย์หนึ่งหกเนาะเด่นศูนย์หนึ่งหก มาถูกตัวเนาะจ๊ะส่วนตัวเด่นเขาถูกตัวเนาะศูนย์กับมาหนึ่งกับมาหกกับมาเนาะจ๊ะส่วนวิ่งรูดแอดให้วิ่งรูดหนึ่ง วิ่งรูดหนึ่งกับมาคือกันเนาะจ๊ะถ้าวิ่งรูดหนึ่งเขาเป็นหกหนึ่งเนาะหนึ่งหกกะ ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ๊ะเนาะ ตัวจอเฮากับมาคือกันเนาะจ๊ะตัวจอเฮาเขาเป็นตัว เน้นเลยเนาะจ๊ะเขาเป็นตัวเน้นแต่ได้เป็นตัวกลับเนาะ หกหนึ่งบนนะจ๊ะหกหนึ่งบนแต่แอดให้ไปหนึ่งหกตัวเน้นเนาะจ๊ะเนาะ ก็ถือว่ามาคือกันเนาะส่วนหกห้า หกห้าล่างหกห้าล่างไม่มีเนาะจ๊ะเขาเฉพาะตัวเด่นเนาะจ๊ะเนาะ ก็หลุดไปเนาะศูนย์สอง ศูนย์สองกะเขาเด่นศูนย์เนาะจ๊ะเขาเด่นศูนย์แต่ตัวจอที่แอดมินให้กับบ่เขาเนาะจ๊ะกะกราบขอโทษขออภัยเนาะ หลุดไปเขาไปหกหนึ่งเนาะจ๊ะหกหนึ่งหนึ่งหกเนาะสองตัวบน ส่วนชุดสามตัวกะหลุดไปเนาะยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ๊ะที่ตามแนวทางหวยลาวพัฒนาเข้าไปชุดสองตัวบนเนาะจ๊ะเข้าตัวกลับหนึ่งหกตัวเน้นเนาะ ลุ้นตัวตามต่อจากของงวดวันที่สี่ สำหรับแนวทางกะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะจ๊ะเนาะถ้ามีตัวมักตัวชอบค่อยตามบ่มักก็เลื่อนผ่าน เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ก็แนวทางกะจะผิดพลาดจังใดกะกราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะ ส่วนตัววิ่งรูดนะจะให้วิ่งรูดที่สี่เนาะของวันที่สี่ สี่สี่สี่คือสิมาอยู่เนาะจ๊ะพี่น้องจ๋าให้เด่นสองกับหกวิ่งรูดแต่แอดมินให้วิ่งรูดสี่เนาะ ส่วนตัวที่แอดมินจอได้นะจ๊ะก็จะมี สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดเนาะ ส่วนรองแอดให้เป็นรอง หกหนึ่งเนาะ หกหนึ่งหกสอง หกเจ็ด หกแปด สามตัว สามตัวก็ให้ไปสองหางเนาะจ้ะ หกสี่แปด สี่หกเจ็ดเนาะ ชุดสองตัวเน้นไปกลับทุกครั้งเนาะจ้ะ เน้นไปกลับ ส่วนตัวเน้นเนาะตัวเน้นที่แอดมินเน้นก็จะมีสี่หก หกหนึ่งแอดมินก็ยังมักหกหนึ่งคือเก่านะจ๊ะเนาะ ก็ เลยเอามาแบ่งปันเพื่อมีผู้มักนำคือเก่านะจ๊ะ สี่หกสี่แปดหกเจ็ดหกหนึ่งเนาะสำหรับตัวเน้น ให้วิ่งรูดที่สี่นะจ๊ะส่วนสามตัวหกสี่แปดกับหกสี่เจ็ด แอดมินก็ มักตัวนี้เนาะสี่หกเจ็ด ส่วนวิ่งรูดให้วิ่งรูดที่สี่นะจ๊ะ ถ้ามากเป็นตัวอื่นกะนำไปวิ่งรูดได้เนาะจ๊ะมีสองมีหกมีสี่ก็เลือกเอามักตัวใดชอบตัวใดเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดมิน เอ่อเน้นให้หรือว่าเอาไปวิ่งรูดกะเบิ่งเป็นตัวอื่นเนาะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะก็ขอให้มีโชคมีลาภเรื่อยๆปังๆกันก็คือรอบที่แล้วเนาะก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าสวัสดีค่ะ